สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ พี่ป้าน้าอานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามพี่เจมส์นะครับในช่องทาง YouTube นะครับ ช่องนี้พี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขา 3 อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ร้านจริงส่งจริงไม่จกตาคุณผู้ชมนะครับร้านตั้งอยู่จังหวัดระยองนะครับ บริการจัดส่งรถนะครับทุกจังหวัดนะครับนะก่อนการซื้อขายขอให้วิดีโอคอลนะครับเห็นรถตัวจริงนะครับ เห็นหน้าคนขายก่อนนะคุณผู้ชมนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะคุณผู้ชมนะวันนี้พี่เจมส์ขออนุญาตมานำเสนอรถหนึ่งคันนะครับเพิ่งเข้านะคูโบต้า L3218 SP พี่เจมส์ชอบเรียกตัวท็อปคุณผู้ชมขออนุญาตเป็นตัวท็อปแล้วกัน 32 แรงตัวท็อปนะ ฟังก์ชันเยอะๆนะคุณผู้ชมนะครับล้อยางสวยๆนะคุณผู้ชมพี่เจมส์ให้อยู่ประมาณสัก 98%นะครับยางหน้ายางหลังคุณผู้ชมไม่ได้ขี้ล้ำขี้เลหรอกนะครับใช้งานยาวๆคุณผู้ชม สวยๆนะครับตัวรถ 32 แรงเครื่องยนต์ Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ3สูบ 4 จังหวะนะครับเดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องจอดรถสนิทนะจุดเด่นของเขาแล้วคุณผู้ชมนะเกียร์ตรงนี้ สวยๆนะครับคันนี้คลัตช์เดิมเกียร์เดิมคุณผู้ชมนะครับคลัตช์เดิมเกียร์เดิมนะครับ ไดก็ไดเดิมคุณผู้ชมนะครับ สีนะครับสีเดิมนะครับบอกว่าสีเดิมนะชุดข้างบนสีเดิมนะครับ ชุดคานล่างนะครับชุดคานล่างเก็บสีให้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับเล็กๆน้อยๆคุณผู้ชมไม่มีอะไรหรอกคุณผู้ชมนะครับ ซีลยังเป็นซีลเดิมนะคุณผู้ชมนะซีลเดิมนะครับทำงานเพียงแค่500 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับต่างๆก็ยังเป็นของคูโบต้าอยู่เบาะก็เป็นเบาะเดิมคุณผู้ชมนะครับฝั่งคนขับเดี๋ยวจะให้ชม ก็จะมีร่องรอยบ้างคุณผู้ชมนะรถมือสองนะครับปกตินะ มาชมชุดท้ายกันคุณผู้ชมไฟเฟยนี่ก็เดิมนะคุณผู้ชมนะครับคันนี้ปี66นะครับคันนี้ปี66พวกเนี้ยก็ยังเดิมๆอยู่คุณผู้ชมเดี๋ยวพี่เจมให้ดูมุมกว้างๆเดี๋ยวพี่เจมพาเข้าไปดูใกล้ๆคุณผู้ชม พวกนี้ยังเดิมอยู่นะคุณผู้ชมนะ พวกนี้เดิมฝาเดิมคุณผู้ชมนะครับฝาเดิมซีลเดิมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นพี่เจมเช็คให้คุณผู้ชมนะครับก่อนส่งมอบพี่เจมไล่เช็คให้หมดคุณผู้ชมนะครับ สวยๆนะครับมาดูยางฝั่งนี้กันไม่ได้ขี้ล้ำขี้เหร่ทุกคนนะครับ 98% ยางสวยๆนะขอบกระทะสวยๆนะครับ ขอบกระทะสวยๆไม่ได้ขี้ล้ำขี้เหร่ทุกคน อะไรเดิมนะครับรอยมาร์กโรงงานยังอยู่นะครับครบทุกจุด สวยๆนะ สวยๆตัวรถนะครับสวยๆยางก็โอ้ไม่ได้ขี้ล้ำขี้เหร่แล้วคุณผู้ชมนะครับยางนี้เอาได้ใช้งานอีกหลายปีนะครับไม่ต้องคิดถึงร้านยาง มาดูซีลฝั่งนี้นะครับก็เดิมๆนะคุณผู้ชมนะเดิมๆเดิมๆสวยๆคุณผู้ชมคันนี้ จริงรถมันมาตัวเปล่านะคุณผู้ชมนะพี่เจมส์จัดชุดใบดันเข้าไปให้นะคุณผู้ชมนะครับคือซื้อไปแล้วก็อยากให้แบบมีอุปกรณ์ครบคุณผู้ชมในราคาสบายกระเป๋านะครับเทียบแล้วก็ถูกกว่ามือหนึ่งอยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับ32แรงสวยๆนะคิ้วสวยๆนี่ก็มีร่องรอยบ้างคุณผู้ชมรถมือสอง แต่โดยรวมแล้วโอเคคันนี้เครื่องก็ร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับนะเครื่องก็ร้อยเนี่ยสวยๆสวยๆเลยคุณผู้ชมไอเจมขายจากบาทไอเจมปี66นะครับ500 ชั่วโมงนะคุณผู้ชมนะครับ 339,000 บาทใบดันกับผานพวนคุณผู้ชมนะครับถูกอกถูกใจคันนี้เบอร์โทรพี่เจมนะ083นะครับ5388071นะครับเบอร์พี่เจมเพิ่มไลน์ได้นะคุณผู้ชมนะช่องทางการติดต่อพี่เจมนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ083นะครับ5388071นะครับพี่เจมร้านจริงส่งจริงไม่จกตาคุณผู้ชมแน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้